นี่นะ
ต่อแถวทำอะไรกันอยู่เราอ่ะ
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับพวกเรา The Brother พวกผมเสกนะครับผม
สินะครับผม
วันนี้เราก็จะมาทำ challenge ทำโปรเจกต์ทำไข่เจียวใส่กุ้งล้อบสเตอร์ในงบประมาณ สามพัน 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 บาทนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ถือว่าเป็นการแจก เอฟ ซี ให้ทุกคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาในวันสงกรานต์ได้กินกันไข่เจียวเป็นเมนูพื้นฐานที่ทุกคนสามารถทานได้
โอ้จับต้องง่าย
แล้วคลิปนี้มีสูตรลับของการทอดไข่เจียวให้กรอบฟูอร่อยดูให้จบนะแล้วลองกลับไปทำกันดูได้
ได้เลยขอบคุณสถานที่
ขอบคุณสถานที่นะฮะร้าน Brother Chicken ตอนนี้เสร็จประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออนะก็เหลือเยอะแยะมากมายแต่ว่าร้านจะเปิดประมาณ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสอง ใกล้ๆตลาดโกสุมอยู่ในดอนเมือง คลิปนี้เป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆตลอด คลิปนี้สนุกแน่นอน Let's go
น้องน้องน้องครับ
ครับ
ต่อแถวทำอะไรกันอยู่เราอ่ะ
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใครทำมาด้วยตัวเองกูทำทำทำ
พอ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  สรุปมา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 ต่อแถวทำอะไรกัน
มาลดหัวผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่ไหนอ่ะ
นู่นสองคนนั้นครับ นี่นี่นี่
มีเด็กๆมาแล้วน้ำดำหัวนะพอดีแบบเป็นคนดังอะครับ
ดังเกิน
โอ
วัน้นี้ช่องเราพัฒนาขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ตั้งใจเรียนนะ ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนนะลูก
ตั้งใจเรียนตั้งใจป่ะ
โอเคครับ
อ๋อตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนอ่าตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน
จะเรียน
เฮ้ยคนนี้อย่าเพิ่งคนนี้ไม่เอาอ่ะ
โอ้ยไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เย็นโอ้
โอ้โหเฮ้ย
ทำมาด้วยตัวเอง
น้องก็ชอบยังโอมากเกินไปนะคนนี้ความตัวมากตั้งใจเรียนนะเรียนเก่งๆจะได้เหมือนพี่นะครับผม
เขาตัวมากตั้งใจเรียน ครับทำดีได้เยอะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
คือมันต้องเย็นขนาดนี้เหรอ
อากาศมันร้อนใช่ไหม
อากาศมันร้อน วันนี้เป็นวันสงกรานต์เราจะมาทำไข่เจียวใส่กุ้งลบ มันเป็นยังไง
ไปดูกัน
<laughs> ไปดูกัน Let's go โอเคนะนี่เป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะครับผมกล่องหนึ่งประมาณห้าร้อยกว่าบาทสองกล่องตกพันกว่าบาทแต่วันนี้เรามีคนให้แจกเยอะแยะมากมายนะเราจะทำไข่เจียวที่ไม่ธรรมดาคือเราใส่กุ้งล็อบสเตอร์
ได้ แล้วแจกด้วยประเด็นเนี่ยอร่อยแน่
อร่อยแน่นอน
อร่อยจัด
โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วใส่พวกเกลือพวกอะไรก่อนนิดนึง วิธีการโรยอย่างถูกต้องนะครับผม
กุ้งน่ากินมาก
นี่นะ อีกทีอีกทีอีกที
เอาอีกทีอีกทีอีกที
ยังยังพอแล้วในคลิปนี้หมดเวลาว่ะเทเลย
โอเคเอา
เออ
แค่เนี้ย
เออแล้วก็ใส่พวกเกลือและพริกไทยนิดหน่อยนะครับผม
ทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เออที่จริงอ่ะกุ้งล็อบสเตอร์เวลาต้มเนี่ยระยะเวลาจะอยู่ที่ประมาณห้าถึงสิบสอง
เฮ้ยใส่ใส่ปุ๊บใส่ปุ๊บต้มปั๊บเลยเฮ้ย
เออน่าจะใช้เวลามาแล้วเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีสุกหมดเราขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมาแช่น้ำเย็น โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกุ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะเอาไปโดนน้ำเย็นนะไปเบรก เบรกความสุกนะครับผม
น้ำเย็นจริงนะเนี่ย
เย็นจริงดิ
ไม่เชื่อลองดู โอ้ยชอบเร่งเครื่องเหรอวะ เร่งจังเลยชอบเร่งเครื่องเปล่า
วิธีทำให้กุ้งเผื่อใครสงสัยนะถ้าเกิดว่าไม่อยากทำให้มันงอนะเราจะดามไม้เสียบไปตรงกลาง
ใช่ตอนนี้เราไม่ได้เอาไม้ดามไว้เนี่ยเพราะว่าเราอยากให้มันงอ
ไม่คือกูลืมกูลืมกูลืมอีกแล้ว
อ่าลืม
ลืมเอาไม้มาวันนี้เบรกความเดือดในน้ำเย็นเสร็จแล้วนะเราก็จะตัด
ตัดหางเหรอ
ตัดตัวมันตรงกลางอ่ะ มาลองชิม เฮ้ยมันเด้งอร่อยมาก
เรื่องหวานอร่อย
เด้งหวานอร่อย
เอ้ยมันทำอร่อยวะ
อันนี้คือไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะ
เอออร่อยว่ะ ใส่เกลือนิดเกลือนิดนึงทำให้มันไม่มีกลิ่นนะครับ
ได้ ได้มันทำให้มีกลิ่นไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาว โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้คือเราถ่ายเสร็จไปแล้วเว้ยแต่เราลืมถ่ายไม่เปลี่ยนอันนี้ก็เป็นฟองแรกที่เสร็จไปอันดับแรกไข่สามฟองพอ
ถ้าไข่เน่าดีพังอะนะ
ถ้าใครไม่ชัวร์เรื่องไข่เนี่ยต้องแยกทีละฟองแล้วเอามาใส่เคาะไข่ต่อเมื่อน้ำมันร้อนแล้ว
ใช่ อ่ะฮะ
ร้อนแล้วเสร็จปุ๊บเราตีไข่เลยเวลาตีตีอย่างเงี้ย ตีไปเสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นซอสฝาเขียว พอน้ำมันร้อนแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็เพิ่งค่อยเจียวไข่นะอย่าเพิ่งเจียวไปก่อนเพราะว่าถ้าฟองอากาศออกหมดเนี่ยมันจะส่งผลให้ไข่ฟูน้อย
อ่ะฮะ
เอาเน้นให้ฟองอากาศมันอยู่เยอะที่สุดใส่กุ้งล็อบสเตอร์
ใส่กุ้งโอ้ พอพอแพงของแพง
ของแพงที่เดี๋ยวตกหมดใส่ไปเออไข่สามฟองกุ้งล็อบสเตอร์
ใส่ดีๆ แล้วกุ้งอ่ะ ตามใจชอบ
นี่ไง เออกุ้งตามใจชอบเลย
ตามใจใจเออ
พอไฟร้อนเสร็จปุ๊บใส่เลย
ใส่อย่างนี้นะฮะโอ้โห
ใส่เลย ไข่มันจะฟูและกรอบได้ผมแนะนำว่าให้อุณหภูมิถึงจุดหนึ่งให้มันพอร้อนที่จริงผมลืม test ให้ดูหยอดไข่ไปนิดนึงมันจะเหมือนกับ ฟูออกมาอันนั้นคือแปลว่าพร้อมลงแล้วเราจับเวลาอย่างเงี้ยประมาณสักห้านาทีก็ได้แล้วกลับกลับไปก็สามนาทีแล้วก็ขึ้นสามารถทานได้มันก็จะสวยอย่างชิ้นนี้ เฮ้ยสูตรนี้คือหลายๆคนถามมาเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องสูตรอีกนิดนึงพอชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเราจะเอาไปแจกกันเลยให้คนลองชิมกันอย่าลืมกระทืบไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะไปดูต่อ let's go โอเคนะผู้ชมตอนนี้คือไข่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วสีก็จะประมาณนี้นะฮะ
โอ้น่ากินว่ะน่ากินมากๆอ่ะ
เราก็รอสะเด็ดน้ำมันนิดนึงเตาแก๊สมันสามารถเร่งไฟได้อันนี้มันเร่งได้สุดเท่านี้นะฮะคือเราจะเร่งไฟให้มันเยอะในตอนท้าย
เรียกว่าขั้นสุดเลย
ขั้นสุดเพื่อไล่น้ำมันในตอนจบ อันนี้คือมันจะไล่น้ำมันได้น้อยข้อเสียของ ไข่วันนี้คือน้ำมันอาจจะมีเยอะหน่อยแต่ก็ถือว่าไม่ได้มากขนาดนั้นเดี๋ยวพอเรามีที่สะเด็ดน้ำมันไงเราจะรอทิ้งพักไว้แป๊บหนึ่งให้เราก็ค่อยนำไปเสิร์ฟให้คนลองชิมกันว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมีคนมารอกินเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เป็นไรอะเป็นไรเป็นไร
แดบไงแดบไง
ดับที่พูดเร็วๆนะ
เออนั่นมันแรป
อันนั้นมันแล้ว
นี่จ้างมาคนละสามร้อยนะบอกให้มาตบมือให้ <laughs> เดี๋ยวชิมกันไปคนละจาน โอเคเดี๋ยวลองให้เด็กๆรีวิวให้ดูดีกว่าเป็นยังไงป่ะไปดูกันต่อป่ะโอเคทุกคนเตรียมช้อนเตรียมช้อนเตรียมช้อนเรามากินพร้อมกันนะสามสี่ยัดเข้าปากเลย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง มึงยอดหรือมึงอะไรเนี่ยเอาไอ้สามตัวนี้เก็บไปฆ่าทิ้งให้หมดนะสรุปอร่อยไหมโอเคอร่อยไหมผ่านไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยนะโอเคนะผ่าน
อร่อยครับอร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยมากครับ
ยังไม่ได้กินเลย โอเคท่านผู้ชมให้คนอื่นชิมหมดแล้วคนทำต้องรีวิวเองด้วย
อ่าจัดไป
เออโอเคเดี๋ยวลองชิมก่อน ตักไข่มานะครับ คลุกกับข้าวเรียบร้อย โอเคชิมเลย อืม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นไข่ที่กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากบวกกับเนื้อของกุ้งล็อบสเตอร์ไปด้วยเนี่ยกินไปแล้วมันเคี้ยวหนุบๆดีลองชิมดู
โอเค texture ใหม่
ไข่อย่างเงี้ยมีแต่คนหาสูตรนะแต่คลิปนี้ผมบอกสูตรลับไปแล้วนะ
สูตรลับเหรอ
เออ
นึกว่าสูตรใคร
สูตร <laughs> สูตรลับของการทอดไข่อย่างนี้ไง
โอเคใช้ช้อนเดียวไม่ได้อ่ะงั้นเอาข้าวเขาก่อนแล้วค่อยไข่เขาตาม
อาจัดไป
อ่ะ
ข้าวไปปั๊บหนึ่ง ไข่อีกปั๊บหนึ่ง หืม
อือหือ
อากาศร้อนๆข้าวสวยร้อนๆไข่ร้อนๆมีน้ำมันมันๆหน่อย รสชาติที่ออกอร่อยเนี่ยแม่งเข้ากับบรรยากาศสงกรานต์ที่สุดแล้วขออีกนิดนึงเป็นสูตรลับเดี๋ยวขอสรุปให้อยากให้ท่านผู้ชมลองใส่ไปในภาชนะที่ใหญ่ใส่น้ำมันเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็ใส่ไข่สักสามฟองพอบางคนถ้าอยากให้สีสวยเลยเหลืองเหลืองแบบเหลืองเลยก็แนะนำให้ใส่เกลือแต่รสชาติอาจจะ drop ลงมาแต่ท่านผู้ชมคนไหนแบบเนี่ยก็สีอย่างเงี้ยโอเคสวยสำหรับไข่ทอดแล้วนะแต่บางคนแบบเผื่อชอบแบบสวยกว่านี้ก็ใส่เกลือถ้าใครแบบอย่างนี้เน้นความอร่อยก็แนะนำว่าให้ใส่ซอสปรุงรสมีบางคนถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมถึงไม่ใส่มะนาวเห็นมีคนแนะนำว่าใส่มะนาวดิใส่มะนาวกับไข่ทอดมะนาวเนี่ยถามว่าฟูไหมฟูอ่ามะนาวยอมรับว่าฟูแต่ว่าพอทอดออกมาแป๊บเดียวมันจะแฟบแล้วมันจะไม่อร่อยเพราะว่ามะนาวมันเป็นกรดกรดพอเวลาโดนความร้อนมันจะฟูอยู่แล้วแต่ว่ามันจะทำให้โครงสร้างของตัวไข่เนี่ยเสียไปมันจะฟูไม่ได้แค่แป๊บเดียวแล้วมันจะไม่อร่อยเนื้อมันจะไม่อร่อยเท่ากับไข่เพียวๆอย่างวิธีนี้เป็นสูตรลับนะลองกลับไปทำดูจะได้กินไข่เจียวที่อร่อยจริงๆนะ
ตัวอ้วนน้ำมันใส่ไปเลย
เออ
สักนิดนึงสักครั้งหนึ่ง
แล้วเราค่อยมาเสด็จนิดนึงเอามันไม่อมน้ำมัน
ไม่อมมากไม่อมขนาดนั้นนะ
มากขนาดนั้นนะ แล้วเกิดว่าใครแบบอยากให้อมน้อยอีกกว่านี้อีกแนะนำว่าตอนที่ไข่เริ่มจะสุกใกล้ๆแล้วเนี่ยเร่งไฟให้แรงมันจะเป็นการเร่งให้น้ำมันออกก็ลองกลับไปทำดูก็สำหรับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากหวังว่าสงกรานต์วันนี้จะเล่นกันอย่างสนุกสุขสันต์นะขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคลิปหน้าสนุกแน่นอนอย่าลืมกดติดตามไปด้วยอ่ะสำหรับวันนี้ขอไว้เท่านี้นะบ๊ายบาย สวัสดีครับ
อร่อยเหรอ
กินหมดแล้วเหรอ
ก่อนท้อนด้วย
แล้วไข่ไข่หมดแล้ววันนี้แล้วฉันกินอะไรอ่ะ